สวัสดีครับผม ทำตามคำเรียกร้องของพี่คนหนึ่งเนาะ เขาอยากให้ผมถ่ายถ่ายนานๆหน่อยจะได้ดูนานๆนะ เป็นความทรงจำของเขาเนาะ และเป็นความทรงจำของใครหลายๆคนรวมทั้งผมด้วยนะ นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดมาเล่ามาพูดคุยกันให้กันฟังนะ นี่คือด่านช่างนะครับผมนะ ตรงข้างหน้าเป็นร้านมอเตอร์ไซค์ที่พี่เขาบอกว่าเขาไปออกรถที่ด่านช่างนะเขาอยู่ที่นั่น <laughs> นะ นะครับผม นี่ครับ ถ้าเรามาดูตรงมุมนี้นะมุมนี้คือเนี่ยข้างหน้านี้คือคุณต้อยเก่านะ ก่อนจะมาเปลี่ยนมาเป็นรีเทิร์นแล้วก็เป็นอะไรนะเดอะโนตและเดอะน็อตเดอะน็อตและเดอะโนตโนตและน็อตน็อตนะที่ว่าเป็นข่าวดังมาก่อนเนี้ย นะครับผม เนาะก็ ในเมื่อพี่เขาขอร้องก็ทำให้นะครับนี่เป็นถนนเพชรเกษมนะครับผมนะรถเบาบางลงเยอะนะครับช่วงนี้เป็นวันที่สิบสอง ก่อนสงกรานต์นิดวันเดียวนะสิบสองนะ บริษัทก็เอาลง นะ ตรงฝั่งนี้เป็นเพชรเกษมเก้าสิบห้านะครับหรือซอยแฟคทอรี่แลนด์นะครับผมนะ ในซอยนี้มีความทรงจำดีๆของผมอยู่ซอยหนึ่งนะผมเป็นเด็กต่างจังหวัดนะพูดตรงๆเข้ากรุงเทพใหม่ๆนะฮะ ทำงานบริษัทนะ นะครับผม บริษัทที่ผมทำแล้วมีความสุขที่สุดในชีวิตผมนะ เคยอยู่ในซอยนี้ครับผมซอยแลนด์นะ เป็นบริษัททำเครื่องเขียนนะเป็นบริษัทครอบครัวนะ มีคนงานไม่เกินสี่สิบคนประมาณนั้นนะครับ คือสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนนะการทำงานก็อยู่กันแบบพี่แบบน้องฟรีสไตล์นะไม่เรื่องเยอะเหมือนทุกวันนี้นะ สมัยก่อนนะฮะ แต่ว่ารายได้ก็ไม่ได้สูงนะแต่ว่ามีความสุขนะเป็น คือว่านี่นะบริษัท เครื่องเขียนนะสยามวิทยานะแต่นี้เขาเปลี่ยนแล้วเขาขาย ตึกขายอะไรให้เจ้าอื่นเปลี่ยนเป็นบริษัททำถุงเท้าไปแล้วนะ คือว่าสมัยก่อนผมทำงานก็ แบบ ก็คือมันแบบโอ้มันแบบเป็นการทำงานเหมือน ทำงานเหมือนเที่ยวนะเพราะงานไม่หนักหนึ่ง <laughs> นะทำพวกแฟ้มพวกป้ายชื่อพวกคลิปหนีบเข็มกลัดป้ายชื่อคลิปหนีบเข็มกลัดประมาณนี้เนาะ ส่งของทีก็อุ้มขึ้นตามสำนักงานในสีลมชิดลมในกรุงเทพนะ นะพวกตึกโซโก้ตึกอะไรประมาณนั้นนะมันเป็นงานแล้วก็ค่อนข้างจะ ให้แต่งตัวดูดีหน่อยนะฮะพอไปส่งตามสำนักงาน หรูๆนะพูดง่ายๆนะ ส่งสำนักงานตามสีลมตรงนั้นนะ แล้วงานที่นี่ก็เป็นงานไม่หนักพูดง่ายๆงานไม่เปื้อนไม่หนักงานสบาย นะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานก็ดีนะฮะแล้วก็หลายอย่างนะฮะเป็น เป็นช่วงการทำงานที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของผมช่วงหนึ่งนะ เพราะว่า ต้องยอมรับความจริงนะสมัยนู้นผมเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่นะติดรถพูดง่ายๆติดรถแต่ของมันเบานะฮะ บางทีส่งของสี่ห้าเที่ยว <laughs> คนขับรถเขาก็พาเที่ยวแล้วครับนะฮะส่งเสร็จเขาก็พาเที่ยวสมัยก่อนเนาะ นะครับผม ก็มีผู้หญิงไปติดคนขับรถอยู่คนหนึ่งนะผู้หญิงห้างทำงานห้างเซ็นทรัลชิดลมเนาะ ก็ติดพี่คนขับรถ ส่งของเสร็จเขาก็ตะเวนเที่ยวนะฮะย่านบริเวณในกรุงเทพนะอยุธยานะฮะไปหมดนะฮะ สมัยโน้นนะ คือทำงานครึ่งวันเที่ยวครึ่งวัน นะ แล้วงานแบบก็ชิลมากเลยนะฮะก็มีความสุขนะ แต่เงินเดือนไม่แพงนะเงินเดือนไม่สูงพออยู่ได้ไม่มีเงินเก็บเท่าไหร่นะ ไม่เหมือนบางที่ที่ ทำมีเงินเก็บแต่ไม่มีความสุขนะ เอามาเล่าให้ฟังนะครับผม นี่บริษัทไอสยามวิทยานะ เดี๋ยวอยู่ในซอยนี้แหละครับผมคงไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างในนะ อยู่ในซอยแลนด์นะ นี่นะครับผมช่วงใกล้วันหยุดนะ คนเดินขึ้นสะพานลอยเพียบเลยนะครับผม ถ่ายให้ดูนะครับผมนะส่วนมากเป็นชาวต่างด้าวนะเป็นชาว ประเทศเพื่อนบ้านนะฮะเมียนมานะ นะครับเดี๋ยวนี้นะฮะเขามากันโหเยอะมากนะครับในกรุงเทพนี่บอกได้เลยว่า เขามาทำงานในเมืองไทยนี่บอกว่าโหบอกว่าคนอีสานนี่เทียบไม่ติดแล้วตอนนี้นะจำนวนนะ เยอะมากนะครับผมนะต้องเข้าใจนะครับผมนะประเทศนะ บ้านเขาความจริงทรัพยากรก็สูงนะใช่ไหม ประชากรก็มีแต่ว่า อาจจะนะครับ อาจจะพัฒนา ช้าไปนิดหนึ่งเนาะว่าพูดกันตรงๆนะ เอานี้เอามาเที่ยวมาเอามาให้ดูกันมา เป็นความทรงจำให้เพื่อนๆทุกคนดูนะครับ มีพี่คนหนึ่งเขา เขาอยากเห็นบริเวณนี้ให้นานๆนะเพราะว่าเขาอยู่มาเกือบสี่สิบปีเนาะพี่คนหนึ่งเขาเป็นลุงนั่นแหละนะ อะไรวะ ขอให้ดูนะครับผมนะ นี่นะครับผม ทางนี้ไปทางด่านช่างไปทางสายสี่นะฮะ ทางนี้ขึ้นสะพานแยกอ้อมน้อยนะครับผมนะทางนี้เป็นรีเทิร์นเป็น โน้ตหรือเป็นนอตนะผมก็ไม่เคยเที่ยวนะคนนี้นะ แรกๆเลยก็เป็นคุณต้อยนะเป็นร้านอาหารระดับตำนานนะครับผมระดับตำนานจริงๆนะ นะครับผม นี่ซอยเพชรเกษมเก้าสิบห้านะ ให้พี่เขาดูนะครับผม ต่อไปทางซอยนี้ก็เป็นซอยอะไรนะนั่นนะ นะครับผม โอเคให้เห็นบรรยากาศกันเนาะครับผม ให้เห็นบรรยากาศกันนะ นะ มันไม่ใช่สถานที่แบบสวยงามอะไรแต่ว่ามันเป็นมันเป็น อยู่ในความทรงจำของใครๆหลายคนนะมันเป็นเขตนิคมอุตสาหกรรม เอาแค่นี้ก่อนนะครับผมนะ เก็บไว้เป็นความทรงจำนะ นี่นะครับผมนะซอยแลนด์เขาเรียกซอยแลนด์นะซอยแลนด์หรือซอยแฟคทอรี่แลนด์นะชาวบ้านเขาเรียกซอยแลนด์นะเพชรเกษมเก้าสิบห้า โอเคนะครับผมแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ